Hollywood Game Night Thailand
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์แบบนี้หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามนะครับคราวนี้เราต้องคุยกับคุณกายกับคุณฮารุหน่อยแล้วเหตุผลใดเขาไม่ได้มาปาร์ตี้กับเรานานเนี่ยนะแต่ตอนเนี้ย เอฟ ซี ของคนขับรถเขาคือพี่ดุสิตใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เยอะมากตอนนี้คนตามเขาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ถ้า
ห้าแสนไหม
ห้าแสนห้าแสนกว่ามั้งคะ
ใน Facebook อะครับ
โอ้เหรอ
พี่ดุสิตอะเขาชื่อจริง ๆ เขาชื่อทิศ ทิศ
เขาชื่อทิศ
ชื่อจริงอะชื่อดุสิต
เขาชื่อเออเขาชื่อจริงชื่อดุสิต
ฟังแล้วก็งง
ชื่อชื่อ
ชื่อจริงชื่อจริงสั้นกว่าชื่อเล่น
ชื่อจริงสั้นกว่า เออชื่อชื่อเล่นเขาชื่อทิศ
อ๋อเขาชื่อทิศ
เขาเป็นคนขับรถ
เป็นคนขับรถของกายตั้งแต่กายเด็กๆแล้ว
อ่าอ่า
อ่ากายไปเรียนมหาลัยเขาก็ไปอยู่กับกายนะนอนหอกับกายเลย
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็พอวันหนึ่งกายมีครอบครัวย้ายออกมาเขาก็ลาออกจากพ่อกายแล้วก็มาอยู่กับกายแล้วก็ขับรถให้เด็กๆเป็นลูกของกายอีก
อ๋อก็รับส่งโรงเรียนไปทำกิจกรรมอะไรต่ออะไร
ใช่ซึ่งเราก็ไว้ใจเขาได้ไงเพราะว่าโอ้โหยี่สิบกว่าปีแล้วอะอยู่ด้วยกันมาเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วอยู่ตั้งแต่เขามีผมอะ ยันหัวล้านยันผมไปปลูกผมให้เขาใหม่อีกรอบนึงอะ
แล้วตอนนี้ผมสลวยสวยเก๋เยอะเลยป่ะ
ตอนนี้ผมข้างหน้าเยอะมากเริ่มมาแล้วตรงกลางเริ่มหายอีกแล้ว
มันก็ต้องดูแลนะระยะยาวอ่ะอันนี้ใช่ไหม
เออต้อง ดูเลย
เฟซบุ๊กเขาใช่ไหมจะได้ไปตามกันอันนี้
นี่แหละครับทิศติดกอง
อันนี้ ซึ่งคุณก็ปล่อยให้ลูกคุณไปตะลุยกับเขา
ที่ลูกคุณกินจิ้งเหลนกินตะขาบเลยนี่คือเขาปะ
ไม่อันนั้นอันนั้น advance กว่าเขาแล้วคือจริงๆแล้วใจจริงพี่ทิศเป็นคนขี้ขลาดมากขี้กลัวมาก
ไม่ค่อยเออ
แต่เขาจะทำเหมือนเขาไม่กลัวอะไรแต่พอเขาเห็นลูกเราทำปุ๊บเขาก็จะเบื้องหลังเขา แล้วเขาก็จะเฮ้ยลูกลูกนายกินอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เออแต่
เออมันก็จะมีไปกดไลค์กดตามดูเรื่อยๆเดี๋ยวมี activity เยอะๆเราจะปั้นเขา
ไม่ไม่ต้องตามเขาก็ได้ตามเพจพวกผมดีกว่า
อ้าว
เออตามกายฮารุแฟมิลี่
อ้าวอันนั้นให้เลือกอันนั้นเพจของเขา
อะไรเนี่ยเรียกผมมาไปโปรโมทคนขับรถ
เอออันนี้อันนี้เพจของเขาเอาเพจของคุณขึ้นให้ละอันนี้ให้ติด
เออกายกายฮารุแฟมิลี่
เออกายฮารุแฟมิลี่
คุณไม่ดูเหรอเทปหน้าเทปหน้าคนขับรถคุณมานั่งเป็นดารา
กูกูว่างั้นแหละ
ตอนเนี้ยรายได้อะเยอะกว่ารายได้ที่ได้จากคนรถอีกนะ
ใช่ใช่ทุกวันนี้คนขับรถให้เงินเงินเดือนผมอยู่
เกมต่อไปต่อตาตั้ง อันนี้มันจะเล่นความเชื่อมโยงนะครับทีมคุณกิ่งจะได้เล่นก่อนก็เพราะว่าเขาคะแนนนำอยู่ผมจะเปิดมาฝั่งคุณเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงของดาราที่อยู่หน้ากล่องทุกๆคนเลยทีเดียวผมจะมีคำใบ้ให้คุณก็เลือก เล่นทีละคนไล่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถ้าได้แปดกล่องโดยที่ไม่ผิดเลยและเร็วกว่าชาวบ้านเขาบวกโบนัสอีกห้าคะแนนอ่ะเปิดมาปุ๊บถ้าเกิดว่าคุณวางผิดกล่องนี้จะดีดทุกอย่างล่วงลงมาหมดช่วยกันไม่ได้เก็บคนเดียวเรียงคนเดียวเอาอันเก่าก็ไปเก็บแล้วเอาของใหม่
เก็บคนเดียวใครก็ได้
ใครก็ได้
เราเป็นคนเก็บคนเดียว
พี่ลี่เก็บให้หน่อยว่างๆอ่ะ
เก็บคนเดียว เล่นกับเฮ่งเจียอย่างนี้เหรอ
เออว่าเอาตัวเองเป็นเฮงเจียก็ได้ว่ะ
ชอบชอบชอบพร้อมยังครับมาดูกันครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเปิดม่าน
พูดเหมือนมันเปิดเองได้อ่ะ
ไม่ไม่รับรับตังค์ไอ้สองคนนี้มาต้องโชว์ให้เขาอ่ามีนี่นะครับคุณป๊อกนะครับพี่ป๋องนะพี่ตั๊กนะครับผมคุณแบงค์นะครับนี่คุณบอยท่าพระจันทร์ก็มาตุ๊กกี้คุณแบงค์ทิตินะครับดีเจเผือกนะครับแจ็คเดอะโกสเรดิโอแล้วก็คุณนัทมีเลียมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรเตรียมตัวนะครับคุณกิ่งคนแรกนะพร้อมแล้วเริ่มคนคนนี้คือผู้สร้าง The Shock ครับ
พี่ป๊อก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 
ป๋องเนี่ยป๋อง
พี่ป๊อก
เออพี่ป๋องแหละน่าจะพี่ป๋องอ่ะ
พี่บอย วายผิด
ถูกต้องพี่ป๋องกพลเคยปั้นคนคนนี้ครับปั้นใครครับ
แจ็คเดอะโกสแจ็คเดอะโกส แต่พี่ป๋องมันก็ปั้นหลายคนมันชอบพูดว่ามันปั้นหลายคน
ถูกต้องแจ็คเดอะโกสเรดิโอเปิดร้านกาแฟเช่นเดียวกับคนคนนี้ใครอีกคนที่เปิดร้านกาแฟ
แบงค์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 
แบงค์แบงค์นัทมีเลียนัทมีเลีย
แบงค์แบงค์
ถูกต้องแบงค์ทิตินะครับแสดงภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวงร่วมกับคนคนนี้ ถูกต้องดีเจเผือกมีชื่อเล่นจริงๆเหมือนกับคนคนนี้ครับ
พงศกรพงศธรพงศธรใครชื่อพงศธรนะ
พงศกรเผือกพงศกรใครอะ
ไม่พงศธร
ชื่อเล่นชื่อเล่น
อ๋อชื่อเล่น
ก่อนเป็นเผือกอะ
เผือก
พี่บอยแน่ๆเลยน่าจะบอย
ฮะ
บอยหรือแบงค์
เฮ้ย
ป๊อกเหรอไม่รู้เลยอ่ะ
บอยบอยบอยแล้วกันบอย
บอยไปคนบ้าอะไรพี่เผือกอะไรชื่อตุ๊กกี้
ถูกต้องคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับเกิดปีมะแม่เช่นเดียวกับคนคนนี้ใครเกิดปีมะแม่
โอ้โห
มะแม่เหรอมะแม่มะแม่คือเด็กกว่าสองปีกูว่าสอนรามอาจจะเด็กสองปีก็ได้นะ
มาแม่อันนี้แต่ พี่พี่ป๊อกพี่ป๊อกอะ
บ้า
รู้อ่ะรู้อ่ะ
มั้งขอร้องแหละขอร้อง
โอ้ถ้ามาร์ทก็ผิดมาร์ทอะตอบผิดอยู่แล้ว
รับอันล่าง เออถูกถูกเก่งมาก
ห้ามช่วยห้ามช่วย
เอาหลอกให้เฉยพอมีน้ำใจอ่ะทำไมอ่ะ
เร็วเร็วเร็วอ่ะ ใครใครใคร
ไม่ใช่เมื่อกี้
ไม่ใช่แล้วว่ะ
แบงค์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 อ่ะแบงค์อ่ะแบงค์อ่ะ
อ่ะเอาเบงอ่ะเชื่อพี่เชื่อพี่อเล็กอ่ะ
อะ
แบงค์แบงค์แบงค์
เร็ว
ห้ามช่วยห้ามช่วย
พี่เผือกก่อน
บอยบอยก่อน
อยู่ตรงไหนเรียงให้ถูก
เผือกเผือก
เฮ้ยเผือกทีหลัง
ใช่เผือกแล้วไม่คนหล่อลวงแล้วก็บอยแล้วก็แบงค์ออก นัดพี่เลียไปนัดพี่เลีย
ขอร้องแหละพี่นัทขอร้อง
เอาเร็ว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  คนแรกคนแรก
แล้วดูดูความตั้งใจมาดิ
พี่ป๋องพี่แจ๊ค
แบงค์
คนชอบ
แบงค์
ค่อยๆวางนี่ค่อยๆวาง
มันไม่ยอม มันซีเรียสมากขอร้องแหละขอร้องเรียงให้ถูกครับหน้าเขาไม่สวยเรียงหน้าให้ถูกครับ
พี่บอยพี่บอย คนสุดท้ายแล้ว
คนนี้ไปแล้วเหรอ
มาร์ท มาร์ท
ตัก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 อ่ะตักอ่ะตัก
นี่ซีเรียสแล้วเหรอพี่ผิดสามรอบแล้วนะมาร์ท
บอกว่าพี่สุกี้
ผิดอีกผิดผิดผิด
มาเร็
มือไม้หล่น หมดเวลา
เครียด เครียด ใครเขาเล่นปีมาแม่กัน
ขอร้องล่ะขอร้องล่ะขอร้อง
เอาเหรอ ตุ๊กกี้เกิดปีมะแม่ไม่เป็นไรครับคุณได้เกือบเต็มคุณได้ไปห้าคนบวกของเก่าอีกสิบเอ็ดนะครับตอนนี้นำอยู่สิบหกคะแนนแล้ว ทีมนั้นเขาตามอยู่เยอะไม่เป็นไรมาร์ช
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ว่า
ว่าแบบมันจะ ผิดหมดที่มาร์ทคนเดียวอะ
โหกายกายกายเล่นแรงอะไอ้มาร์ชนอนไม่หลับแล้วตอนเนี้ย
ไม่
ไม่มีใครผิดเลย
ไม่แล้วเอามาเรียงอ่ะครบทุกคนแล้วเหลือคนที่ถูก
ไม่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 น่าเชื่อไม่อันนี้พี่ไม่ได้อะไรแค่แบบเออวิเคราะห์เฉยๆ
พี่เตรียมเลยของพี่อ่ะดาราเลบานอนดาราเลบานอนทั้งนั้นเลย ไปเลยไปเรียงซะเนี่ยเป็น
แต่แต่ผมเข้าใจที่พี่พูดคือคือมันจะมีแต่คนขี้แพ้ที่จะเจออะไรอย่างนี้
ซุปตาเลบานอนอ่ะ
เอางี้ผมผมจะตำแหน่งกับพี่เลยผมจะได้เจอเขาเวลาปะทะพี่แต่แบบ
สลับที่ด้วยอ่ะฝั่งของคุณบ้างครับคุณเห็นแล้ววิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับต่อตาตั้งพร้อมแล้วเปิดม่าน อ่ามีคุณชายชาติจรมนะครับเฟี้ยวฟ้าพี่เอสุภชัยนะครับคุณแอฟนะครับพี่ออฟด้วยพี่แซมก็มาจุ้ยบอยคุณเอชุติมานะอนันดาแล้วก็ชาลีชัปลินด้วยครับมีความ
เฮ้ย นั่นชาลีแชปปินเหรอ
ใช่
นึกว่ายาสีฟันดาลี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอันนั้นมาดูกันครับว่าพวกคุณจะทำยังไงเริ่มที่คุณเฟิร์สก่อนเลย
ขอร้องล่ะขอร้องล่ะขอร้องล่ะ
พร้อมนะ
ร้องเลย
พร้อม
รอดูนะรอดูนะ
เออ เริ่มคนคนนี้คือพระเอกลูกครึ่งลาว
ชาลีแชปปิน
อนันดาอนันดาอนันดา
อนันดาอนันดาอนันดาโอ้ชัดเจนเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
อ่า
ถูกต้องอนันดาเคยถูกคนคนนี้ขี่คอในเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
พี่เอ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 
พี่แอฟ
พี่เอสุภชัย
พี่แอฟพี่แอฟ
เพียวฟ้าวเหรอเพียวฟ้าว
พี่แอฟพี่แอฟพี่แอฟ
ผิดก็ไม่เป็นไรมันเพิ่งเริ่มต้น
เออเพิ่งเริ่มต้น อ่ะถูก
ถูกต้องเฟี้ยวฟ้าวเคยเป็นนักแสดงรับเชิญในซิทคอมเฮงเฮงเฮงที่มีคนนี้แสดงนำ
พี่ชายชาติโยดม
ชาลีแชปปินชาลีแช
ใครแสดง
พี่ชายพี่ชาย
ปปิน
พี่ชายพี่ชายชายก็ใช่เหรอ
ถูกต้องชายชาติโยดมนะครับเคยรับบทคุณพ่อเป็น แอล จี บี ที คิว พลัสเช่นเดียวกับคนคนนี้
เออ
พี่เอก็เห็นชัดๆแต่ผมยาวใช่
ขอร้องล่ะขอร้องล่ะ
อุ้ย
ใคร
แรกเลย
ใครเคยเล่นเป็นคุณพ่อที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ครับ
อันแรกเลยบูม
พี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟ
ช้าด้วยบูม
ไม่ต้องรีบใจเย็นๆเราไม่ลนอ่าถูกต้องอ่า
ขอร้อง
พี่ออฟพงษ์พัฒน์มีพ่อเป็นครูเช่นเดียวคนคนนี้
พี่เอพ่อเป็น
ใครอ่ะ
architect
อ่ะพี่เอใส่พี่เอไปใส่พี่เอไป
พี่เอพี่เอ หรือพ่อชาลีวะ
เอ สุภชัย
เอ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 
พ่อ พ่อพี่เป็นครูเออเป็นไปได้เว้ย
ถูกต้อง พี่เอสุภชัยครับเกิดวันคริสต์มาสเช่นเดียวคนคนนี้ใครเกิดวันคริสต์มาสครับยี่สิบห้าธันวา
พี่แอฟ พี่แอฟ
ใช่หรอพี่
ดูโง่เฮงก็รู้พี่แอฟ
ชาลีอะ
อ่ะลองดู ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
ใส่ใส่เต็มมากใส่เต็มมากแต่ละ
ก่อนอนันดาก่อน
อันนี้เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
ช่วยช่วย
เออพี่ชาย
ไม่ ผมกำลังกังวลอยู่เพราะว่าถ้าสูงกว่านี้ฮารุจะตั้งไม่ได้แล้วนะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดได้ฮารุข้างหลังมีบันได
อ่าต่อต่อ
เอาใคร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 เกิด
ใส่ไปก่อนใกล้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 
วันคริสต์มาสอ่ะ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่เร็ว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  ห้ามช่วยบูมห้ามช่วย
ไปหัวเราะไปหัวเราะหัวเราะผัวเขาหัวเราะผัวเขาหัวเราะผัวเขา
ใครใครใคร
เหนื่อยมากเลยฮารุ
โจยบอย ถูกต้องโจยบอยมีแฟนอายุห่างกันสิบห้าปีเช่นเดียวกับคนคนนี้ใคร
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใส่เลยพี่ข้างล่าง
เฮ้ยพี่แอฟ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  พี่แอฟสิบสี่ปี
ถูกต้อง คนที่ชักชวนแอปทักษะออนเข้าวงการมีชื่อเหมือนกับคนคนนี้ใคร ใครชักชวน
ชวน
พี่ชาลีเหรอ
หมดเวลา
อ๋อมีอันนั้นอยู่ข้างหลัง
เหลืออันสุดท้ายเหลืออันสุดท้ายก็คือชาลีแชปลินนะฮะก็คือจริงๆคนที่ชักชวนก็คือชาลีนะครับผมอ่ะทีมคุณได้ไปห้านะครับผมทีมนี้ได้ไปเจ็ด แต่ก็ยังตามอยู่สิบสองต่อสิบหกเท่านั้นเอง หลังจากนี้หูต้องดีความรู้ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวจะย้ายไปสวนหลังบ้านผมกับเกมหูดับจับจูบ
ขอแอบ spoil นิดนึงนะครับ เกมหน้าครับ หูดับจับจูบ บอกเลยว่าทีมของผมเนี่ยฮะประสบการณ์มากมายมากในวงการแห่งนี้ ผมคิดว่าคนที่เหมาะที่สุดที่จะไปใส่หูฟังแล้วทายคำอะฮะต้องพี่คนนี้แหละครับ พี่บูมฮะเขาบอกว่าพี่บูมเนี่ยแหละครับ ตัวจริง ก็มีเซอร์ไพรส์ครับทุกคนเกมหน้าครับ หูดับจับจูบนายฝรั่งของเราครับ จะมาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยโอ้จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหน ไปดูกันครับ
Paper Plane และ แอล ดี ซี Dental ชวนวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกคนร่วมส่งต่อความสุขผ่านโครงการ แปรงเล็กๆ เพื่อเด็กฟันดี บริจาคแปรงสีฟันใหม่ เพื่อส่งมอบรอยยิ้มที่สดใสให้กับน้องๆ ในพื้นที่ห่างไกล ทั้งยังมีสิทธิ์รับการคัดเลือกจาก แอล ดี ซี เพื่อร่วมงาน Meet and Greet กับวง Paper Plane แบบ Exclusive ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ แอล ดี ซี Dental ทุกสาขา